สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับครูตัวเกษตร Story ครับวันนี้ครับ จะพามาชมบวบครับ บวบเหลี่ยมโอ้ยพี่น้อง นะครับ ลูกมันทำไมเกลียวครับนี่ นะครับ ได้กินลูกแล้วครับ ค่อนข้างจะดกนะครับ ดอกนี่ดกมากนะครับ ดอกดกมาก นี่นะครับ โอ้ยดอกนี่เป็น นี่ครับ เริ่มออกมาแล้วพี่น้องดู นะครับ ดูช้าๆนะครับ นี่ใต้ค้างวันนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะครับ เล่นเอาแบบ เหี่ยวเลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังติดตาดอกครับ น่าจะดกมากนะครับเนี่ยดูทรงเนี่ยครับ อู้ พอใจมากครับเนี่ยเห็นไหมติดตา ดูเขาติดตาดอกครับ เนี่ยน่าจะติดทั้งหมดพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ เร่งน้ำครับ กลัวอย่างเดียวกลัวขาดน้ำแล้วเขาเขาจะสลัดลูกนะครับ กลัวอย่างเดียว ขาดน้ำแล้วเขาจะสลัดลูกสลัดดอกนะครับ ตอนนี้ก็เร่งน้ำนะครับ รดน้ำสักตอนเช้าก็รดนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับเขาจะสลัดดอกเนี่ยกลัวอย่างเดียวสลัดลูกนะครับ แล้วลูกเขาจะไม่สมบูรณ์ดูดอกนี้ครับเนี่ย เริ่มเหลืองอย่างนี้แล้วครับ กูตูต้องให้น้ำครับ เพราะว่าแดดแรงมากครับ ตอนเที่ยงเนี่ยโอ้โห นะครับ ไม่อยากจะพูดนะครับ เนี่ยกำลังเป็นลูกอ่อนอย่างนี้เลย ประมาณค่าคืบครับ คืบหนึ่งพอดีนะครับ ดกครับ พันธุ์นี้นะครับ เป็นพันธุ์ผสมนะ อันนี้ไม่ใช่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ อันนี้เป็นบวบพันธุ์ผสมนะครับ ผมซื้อเม็ดมานะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะดกเลยทีเดียวนะครับ ปลูกดูครับ ปลูกดูรอบแรกเห็นไหมครับ ต้องต้องแต้งแต้งนี่ได้แล้วนะครับ ได้การเลยทีเดียว เนี่ย ดอกกำลังนี่ครับ ถ้าเขาขาดน้ำเขาขาดแค่น้ำช่วงนี้กลัวเขาจะสลัดออกนะครับ เห็นไหมครับ ดกมากนะครับ เกือบติดทุกตานะครับ ตาดอกเกือบติดทุกตาเลยนะครับ ตาดอกเนี้ยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องดูอย่างเดียวนะครับ อย่าให้น้ำขาดนะครับ ปุ๋ยคุณตัวก็ใส่เพิ่มไปแล้วเป็นปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยคอก เราไม่ใช้สารเคมีเนาะ ใส่เป็นปุ๋ยคอกเพื่อคุมดินนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นดินแล้วก็รดน้ำชุ่มๆนะครับ คุณตัวรดน้ำแล้วก็เติมน้ำเหมือนในระบบการเติมก็คือฉีดนะครับ ฉีดแล้วก็ปล่อยไหลตามร่องนะครับ ฉีดแล้วก็ปล่อยไหลตามร่องตรงนี้นะครับ ให้ยาวไป จุดนี้น่าจะเป็นเหลืองๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงโคนตรงนี้นะครับ อ่ามันแห้งนะครับ มันค่อนข้างแห้ง แล้วช่วงเช้าแล้วช่วงช่วงบ่ายๆนี่โอ้โหแห้งนะครับ แล้วก็มีมะละกอที่คุณตัวปลูกไว้โอ้ไข่เตะเนาะ โอ้ นะครับ เป็นมะละกอแขกดำนะครับ เดี๋ยวคุณตัวจะลงให้ดูแล้วกันนะครับ เวลาตอนปลูกนะครับ จะรีวิวให้ดูนะครับ มีสามหลุมนะครับ หนึ่งสองสาม นะครับ อาจจะปลูกอย่างละสามต้นนะครับสามหรือสี่ต้นนี่แหละนะครับ น่าจะได้สักสองหลุมตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอดีแล้วพี่น้อง แตงกวาก็เริ่มออกนะครับ แตงกวาเริ่มออกนะครับ ตอนนี้ก็ห่วงอย่างเดียวก็คือน้ำห้ามขาดครับกูต้องรดน้ำวันเว้นวันไม่ใช่ทุกวันนะครับ หรือวันละสองครั้งเลยทีเดียวเพราะมันแห้งครับ มันแห้งแล้วก็มันอากาศมันจะเหี่ยวนะครับ กลัวเนี่ยเห็นใบไหม ใบเริ่มเฉาครับเพราะว่าแดดแรงนะครับแดดแรงมากขอบอก ไม่รู้ว่าจะแรงยังไงครับ กลัวเขาสลัดดอกสลัดลูกนะครับ นี่คือความเป็นห่วงครับ ตอนที่เขากำลังมีลูกเนี่ย กลัวอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำเขาสลัดทันทีนะครับ เพราะเขากลัวต้นเขาเฉาแล้วครับ กลัวต้นเขาตายนะครับ นี่นะครับอ่ะ อัปเดตให้พี่น้องดูครับ สำหรับรายละเอียดเดี๋ยวกูตัว นะครับ ขอตัวไปอัปเดตถั่วก่อนนะครับ ถั่วก็จะถ่ายให้ดูเหมือนกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ